สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาอยู่กับบ่าวต๋อยกกอกนะครับผม บ่าวต๋อยมาอยู่กับเจ้าโชคดีรอดนะครับ ตอนนี้ฝนตกแรงนะครับผม ก็เลยมาดูความเรียบร้อยของเขาว่าเขา มานอนที่นอนหรือเปล่า ถ้าฝนตกนี่เขาจะคึกคืนพ่อแม่พี่น้องเขาวิ่งหยอกพ่อย่องยังย่องยังไม่รู้อะไรเขาดิ เขาอยากหยอกแต่กับพ่อถ้าฝนตกนะ คุณพ่อนะหนูคิดถึงนะคุณพ่อนะคิดถึงนะเข้าใจป่ะ หนูคิดถึงคุณพ่อนะคุณพ่อทำไมไม่มาเล่นกับหนูบ้างเลยเนี่ยฮะ หนูไม่เข้าใจคุณพ่อนะ หวัดดีพ่อดิหวัดดีพ่อดิหวัดดีพ่อหวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อ หวัดดีคุณพ่อก่อนหวัดดีคุณพ่อก่อน เขาละเอาละเขาละ ตั้งแต่เขาเป็นสาวมานี่เขาเป็นไรไม่รู้นี่ฮะ หวัดดีคุณพ่อดิหวัดดีคุณพ่อดิ เป็นอะไรของเขาไม่รู้นะ พ่อแม่
มาพุ่งมาอะไรเด้อ
พี่น้องเนี่ย ดูเขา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  หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อครับหวัดดีค่ะคุณพ่อ
เขามันมีแม่นหมดแต่บ่เนาะ
หวัดดีค่ะยัง หวัดดีคุณพ่อ
กินหมดมือหมดคืนเลย
หวัดดีคุณพ่อหวัดดีคุณพ่อเนี่ยเขา ทำไมมาผูกหนูไว้แบบนี้ทำไมหนูเอาออกเลยเอาออกเลยคุณพ่อน่ะเอาหนูออกเลยนี่เอาเดี๋ยวปลดเดี๋ยวปลดให้เดี๋ยวปลดให้ลูกเดี๋ยวปลดให้เดี๋ยวปลดให้ ปลดให้ หวัดดีคุณพ่อดิหวัดดีคุณพ่อดิโอ้ทำไมอยากฟัดจังเลยฟัดคุณพ่อจังเลยฮะนี่ ทำไมเป็นโรคแบบนี้อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหนูน่ะอยู่เฉยๆเป็นหรือเปล่าทำไมพ่อมาน่ะและลิกและลีแต่พ่อมาน่ะฮะ
แล้วก็อีจ้อยมันเมื่อแล้วบ่
เมื่อล่ะ ทำไมละลิกละลีจังเลยนี่ นั่นเขาละลิกละลีเหลือเกินเอาแล้วเนี่ยอยากมา เล่นกับพ่อมันเป็นโรคอะไรทุกวันนี้ ยิ่งเป็นสาวเลยนะเป็นสาวทำไมชอบเล่นจังเลยฮะ เป็นสาวแล้วชอบเล่นนะเขานะ ไม่รู้เป็นไร มือเขานะหวัดดีพ่อหน่อยหวัดดีพ่อหน่อย หวัดดี FC ดิหวัดดี FC ดิ มามือแตะมือหน่อย งั้นไม่ให้กินขนมดีกว่า ไม่กินขนมคุณพรหมเทพส่งมาดีกว่าไม่ให้กินดีกว่า ขนมเขา นี่จอมซนเนี่ยนั่นคุณทองหล่อเขาคาบวิ่งอย่างเดียวนะคุณทองหล่อนะ ป้าผิน หลานสาวป้าผินนี่ดูเขาดูเขาดูเขา เขาไม่สนใจแล้ว เขาเล่นอย่างเดียวนะไม่รู้เป็นไรของเขานะไม่สนใจแล้วเขานั่น เขาเล่นอย่างเดียวป้าผินอุ้ยเขา
ถึงเอาเด้อไป
เป็นอะไรของเขานี่ นี่ขนาดปล่อยเขาแล้วก็ขย้ำใหญ่เลยพ่อ อย่าเอามาผูกให้หนูได้ไหมหนูไม่ชอบเลย เชือกตัวนี้หนูจะกัดให้ขาดเลยคุณพ่อนะหนูไม่เอานะไม่เอานะหนูไม่ชอบ ว่าผูกหนูไว้ทำไมหนูไม่เอาหนูกัดให้ขาดเลยคุณพ่อนะ เขาก็จะหยอกกันแล้วลิกละลีถ้าพ่อมาเนี่ยเขาดีใจแล้วลิกละลีวิ่งไปวิ่งมา ขาหน้าเขาเนะแตะอยู่เรื่อยล่ะขาหน้าเขาพ่อไม่ค่อยชอบ ไม่อยากเล่นเขาแล้วเขาเป็นสาวแล้วขี้เกียจเล่นกับเขา พ่อทำงานมาก็เหนื่อยแล้วนะ ตอนนี้สถานการณ์ด่วนๆนะครับฝนตกนะครับ ฝนตกเขาก็จะมาเล่นอยู่ที่นี่นะครับผมฝนตกนั่นแถวนี้นะ บ้านเขาล่ะ ถึงจะ มาอยู่ใกล้ๆยายซ้ายเนี่ย อย่ามายุ่งกับหนูนะพ่อนะหนูไม่ค่อยชอบเลยคุณพ่อนะชอบ มัดหนูไว้หนูไม่ค่อยชอบนะหนูไม่เอานะคุณพ่อนะหนูไม่เล่นด้วยแหละหนูงอน หนูงอนคุณพ่อแล้วนะตอนนี้นะหนูไม่เอาแล้ว หนูขออยู่คนเดียวดีกว่าหนูงอนพ่อแล้วพ่อเล่นกับพ่อพ่อก็ไม่อยากเล่นกับหนู หนูเป็นสาวแล้วนะคุณพ่อนะ หนูโตแล้วนะหนูแข็งแรงด้วยเดี๋ยวนี้นะหนูแข็งแรงด้วยตัวแล้วเป็นสาวแล้วสวยด้วยหนูนะไม่มีใครสวยเท่าหนูนะจะบอกให้ เขาฟังรู้เรื่องนะพ่อแม่น้องนี่เขาฟังคุณพ่อขี้โม้ให้ฟังอยู่นะ อะไรคุณพ่ออะไร มาพูดอะไรหนูนี่หนูเข้าใจนะจะบอกให้คุณพ่อหนูฟังอยู่นะ บอกเลยคุณพ่อหนูฟังคุณพ่ออยู่นะ หนูชักหมั่นเขี้ยวคุณพ่อแล้วหนูหมั่นเขี้ยวนะหนูโตมาแล้วหนูหมั่นเขี้ยวคุณพ่อดีกว่า เอาไปทำไมเอาไปทำไมเอาไปทำไม เอาไปทำไม เอาไปทำไมเอาไปทำไมเอาแล้ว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 เขาละเขาละเอาแล้วเอาแล้ว ชักซนแล้วนะเจ้านี่เจ้าชนแล้วนะชนแล้วนะชนแล้วนะ ชนแล้วนะเขาน่ะชนแล้วนะชนแล้วนะ โอ้ยจะโตมานี่เป็นไรไม่รู้เลยเขาชนแล้วนะโอ้โห เขากัดเลย ไม่เอาแล้วเขาเล่นกับเขามากไม่ได้เขาชอบกัด เอ้ย นั่นเอ้ย ยืดไอ้ซ้ายตีเอานะ เขาละเขาจอมซนนี่เขาจอมซนป้าผิน ไม่รู้จะเอายังไงเอาแล้วเอาแล้วเขาไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วเอาแล้ว หาที่เล่นแล้วเอาแล้วจอมป่วน จอมป่วนเขาละเขาละ อย่าดื้อดื้อข้อตีเอานะนี่ ตีเอานะเว้ยนี่มึงนู่นนี่นั่นนะ ดื้อมากเดี๋ยวพ่อตีเอาเลยเนี่ย เขาละเขาละตั้งแต่เป็นสาวมาเนี่ย อะไรอีกอย่ามาเล่นอะไรกับพ่ออีกฮะ เขาชอบเล่นแรงตั้งแต่โตมาเนี่ยเล่นแรง อย่า อย่าเล่นแรงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆได้ไหม นอนได้ไหมนอนได้ไหมนอนได้ไหมที่นอนก็มีนะไปนอน กินข้าวนะทั้งวันป้าผินทุกวันนี่นะเขาไม่รู้เป็นไรกินข้าวเยอะ เขาล่ะเห็นมันคาบไปทั่ว
มันว่าเขาเจ้าพัด ผู้หมู่เขาอีตนมี มีการเรียนติดตามเฮาเป็นเฉย
เอาละครับผม ป้าผินมาดูดิ เราอยู่เงียบๆป้าผินเราอยู่เงียบๆคือเงียบ เขากำลังกินเขากำลังหิว เอาแล้ว คนขี้ดื้อพูดไม่ฟังแบบนี้ไม่อยากคุยด้วย ลูกสาวก็ลูกสาวขี้ดื้อสวยก็สวยแต่มันขี้ดื้อ นะคุณเกียรติสุดานะสวยก็สวยไม่ต้องมาคุยด้วยเลยพ่อไม่เอาพ่อไม่ชอบ พ่อไม่ชอบคนขี้ดื้อแบบนี้ไม่เอา อยู่เงียบๆนะเป็นหรือเปล่าเป็นสาวเป็นนางนะอย่าไปดื้อมากนักดิ หนูเป็นสาวนะคุณพ่อนะอย่ามาบังคับหนูมากนะ เดี๋ยวนี้นะเขานะนั่นนะ เขามีการมองหน้าพ่ออีกนะ พ่อหนูเป็นสาวแล้วนะคุณพ่อ เอาดูเขาดูเขาเขาหมั่นไส้แล้ว พ่อนะอย่าล็อกหนูได้ไหม เอาลงไปเอาลงไป หนูไปนอนดีกว่าคุณพ่อน่ะ หนูเล่นของหนูดีกว่าว่าไม่เล่นหรอกคุณพ่อคุณพ่อ ไม่อยากเล่นกับหนูใครจะไปอยากเล่นด้วยเดี๋ยวนี้เล่นนะเขาชอบเล่นแรง ไม่รู้แล้วก็ฟัดไปทั่ว งับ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 เขาหมั่นเขี้ยวไปทั่ว ไม่ชอบคนหมั่นเขี้ยวเลยไม่ชอบเลย แล้วพูดใส่ก็งอนตาเขาเนอะเชื่อ เขาไม่แคร์ ไม่แคร์คุณพ่อเลยไม่แคร์นอนดีกว่าคุณพ่อหนูนอนดีกว่า หนูไม่แคร์คุณพ่อนะ หนูเล่นคนเดียวก็ได้โลกนี้หนูเล่นคนเดียวก็ได้ หนูสวยสักอย่างไม่แคร์ใครหรอก คุณพ่ออย่ามาง้อหนูละกัน นั่นเขาคาบไปทั่วนะ คาบไปทั่วเล่นไปทั่ว เล่นสายตัวเอง เอาดูเขาดูเขาเอา เอาลงไปเอาละป้าผินดูความซนของเขาป้าผิน ดูความซนของเขาอ๋อเขาจะไปไหนเอาแล้วเขาฉุนแล้วเขาฉุนแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดูดิเขาจะเอาไปไหนเขาจะเอาไปไหน เอาละเอาละเอาละ เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วนะคุณพ่อหนูเอาจริงแล้วนะคุณพ่อ เอาละเอาละเอาละ เอาเอา ฝนก็ตก เขาหาแล้วเขาหาแล้วเจอแล้ว เอาละเอาละ เอาละ ไม่สนดีกว่าคุณพ่อหนูไม่สนดีกว่า นอนดีกว่าคุณพ่อนอนดีกว่า ไม่สอนว่าหนูเหนื่อยแล้วนะพ่อ พ่อหนูเหนื่อยนะพ่อต่อยนะหนูเหนื่อยแล้วหนูไม่เอาเลยกว่า เอาเอาเอา เอาเอาเอา เอา เอาเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เขาเอาจริงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาจริงแล้วเอาใส่เต็มเหนียวเลยดีกว่ามั้ง ใส่เต็มเหนียวเลยดีกว่ามั้ง หนูมันเขี้ยวคุณพ่อหนูมันเขี้ยว ทำไมลูกสาวตั้งแต่โตมานี่ทำไมมัน อารมณ์มันรุนแรงจังเลยเนี่ยฮะป้าผินป้าผินหลานสาวใครเนี่ยฮะ พี่พะเยา ดูเขาดูเขาดูความซนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูความซนของเขาเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยเขา เอาละเขาละเขาละเอาละเขาละ เอาละเอา เอากระดูกมากัดดีกว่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 า เอาละสักหมั่นเขี้ยวนะคุณพ่อหนูอยากหมั่นเขี้ยวนะสักหมั่นเขี้ยวนะ หมั่นเขี้ยวนะคุณพ่อนะ อะไรอีก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วจะเล่นอะไรดี
เขาวิ่งมาใส่เลย
นอนดีกว่าคุณพ่อหนูงอนพ่อแล้ว หนูเล่นก็ไม่เล่นด้วยหนูงอนพ่อแล้ว หนูนอนดีกว่า เชอะ หนูไม่สนพ่อหรอก นอนดีกว่าคุณพ่อ ไม่เอาแล้ว กัดเชือกเล่นดีกว่า คุณพ่อนะเคยเอาเชือกตัวนี้มาผูกหนู หนูไม่ชอบเลย หนูกัดทิ้งดีกว่า เชอะ คุณพ่อนะเชอะ พังหมดแหละที่นอนนะ พังหมดแหละ เขากัดหมดแหละเนี่ย ป้าทิพย์เอาให้นะ เขากัดหมดนะที่นอนนะ เขาจอมซนนะ ป้าทิพย์เขานะจอมซนนะนี่ ไม่ธรรมดานะ เอาละครับผม พ่อแม่น้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม พ่อแม่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามบ่าวต๋อย กกอกด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ติดตามนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็รอกดแต่ไลค์อย่างเดียวก็พอนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ